สวัสดีครับ อยู่วันนี้อยู่กับเกม OneLateNight ซึ่งตอนนี้แคสอยู่เกือบเที่ยงคืน อยู่ในห้องคนเดียว แต่ไม่ได้ปิดไฟนะ กลัว ก็ว่างไง งานเสร็จ งานเสร็จแล้วมันยังไงอะ มันรู้สึกดีใจครับ ภูมิใจอะก็เลยขึ้นมา เออ แคสสักหน่อยดีกว่า ไม่มีใครอยู่บ้านนะ พอบิ้วตัวเองสักหน่อย ก็ OneLateNight เกม เกมนี้เพื่อนผมแนะนำมาเพื่อนในห้อง ก็บอกว่าอยากเห็นผมเล่นอีกแล้ว ก็จัดให้ครับ เล่นไม่ดูเวลาเลยแล้ว How to play เราไม่สนใจครับ น่าจะเดิน ดับเบิลยู เอ เอส เสียงอะไรวะ ถอดหูฟังออกเลยไหม ไม่ใช้ได้ไหมหูฟังอะ ไม่ฟังเสียงแล้วเล่นได้ไหม เริ่ม เริ่มใช้เกมหลอนแล้ว โอ้ย เปิดดีวิทยุอะ จะฟังเพลง เสียงอะไรวะน่ะ ใครเขาทำอะไรอยู่ห้องข้างๆครับ ไอ้โทรศัพท์ใช้ไม่ได้ คอมอะ อะไรยูทเนม รหัสเหรอ อะไรเนี่ย เออ รหัสเด้งขึ้นมาละ หมา มี พาสเวิร์ดอะไรเนี่ย เอเชลลอนนะ อี เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อี ลอน โอเค เฮล อะไรพิมพ์เฮล พิมพ์ทำไม อะไร เฮ้ย กูตกใจเปิดเสียง ทำไมมันดังวะ เซฟ อ๋อ พิมพ์เพื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเซฟ ไม่เห็นมีอะไรเลย คิดจะเก็บงานบ้างไหม ตัว ตัวเอกเราชื่ออะไรวะ ทำไมเขาไม่คิดจะเก็บงานบ้างเลยเหรอ เออ ขาเราหายไปไหน ขาขาด เดี๋ยวตรวจสอบห้องเราก่อน ไม่เปิดเสียงดังจังแวะ นั่งได้เปล่า นั่งไม่ได้ ทำไมมันมีเสียงเอ็กโคอะครับ ตกใจ อะไรอะโรเบิร์ตออฟฟิศ ออฟฟิศโรเบิร์ตเหรอ แล้วไงอะ I wonder where แล้วเขาไปไหนอะ วันนี้ เราต้องเข้าเอ้ย ไอ้เครื่องปริ้นเฮงสวยนี่ ปลั๊กมา ปริ้นได้ไงเนี่ยปลั๊กก็ไม่มี เปิดไม่ได้เอ้ยหลอนเครื่องปริ้นน่ะ หลอนจริงนะเนี่ยอันนี้เที่ยงคืนนะเนี่ย นี่อยู่ห้องคนเดียวเนี่ย เอาแล้วไงมึง ดูเสียงนี่โหแล้วดูแม่งมีเอ็กโคเอ็กโคดังตึกตึก ไอ้นี่ไอ้ตึกตึกนี่เสียงหัวใจแต่มันมีเอ็กโคตอนที่เรา ตอนที่เราเปิดไอ้พวก ตู้อะไรเงี้ยครับ พอเปิดปุ๊บเป็นดังป๊อกใช่ไหม พอเดินสักพักหนึ่งแม่งก็ดังป๊อกอีก เปิดได้ป่ะ แล้วนี้เรามาหาอะไรเนี่ย ฮะ โอ้ยมันดังกึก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 อะ แม่งไอ้โคตรจริงว่ะโหยน่ากลัวจริง เฮ้ยเล่นดึกแล้วด้วย เสือกอยู่บ้านคนเดียวอีก ทำไมมันต้องเต้นหัวใจ ดังขึ้นวะ แล้วนี่กี่โมงแล้วเนี่ยนาฬิกามีไหม ออฟฟิศจนเหรอ ทำอะไรวะ กูจะกินน้ำมึงอะไรมาอื้อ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  แก้วอะแก้วก็ไม่มีโหอะไรเนี่ยเอาปากดูดเอาอะ ทำเป็นเด็ก เด็กโรงเรียนมัธยมไม่ได้ อะไรวะ ไฮไฮไงอะ นั่งไงอะนั่งไงวะ นั่งไงอะ นั่งยังไงวะ โอ้โหทำไมหนังสือตัวมันใหญ่อย่างนี้ เข้ามาแปะ อ๋ออ๋ออ๋อ แล้วออกไงอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาปุ่มนั่งแป๊บ กด เอฟ หนึ่ง ดูดิ น่าจะกดชิปเลยมั้ง ไม่เปิดเก๊สองมันยากจังวะ ไม่เห็นมีอะไร เปิดเก๊สามดิ โอ้ย ไม่ปงไม่เปิดแม่ง ไม่หงไม่หาแม่ง เดินดูห้อง คลิกใหม่ โอ้ อะไรเนี่ย แอปเปิลเกตแบ็กวูด กลับไป กลับไปไหนวะ มีอะไรกิน โอ้หิวเนี่ย เห็น อือ ทำแต่น่ากินเลย ตู้เย็นบ้านเรามีอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้ย อย่าลั่นดิวะ เสียงอ่ะ เสียงมึงเอ็กโคตลอดเลย แล้วเรา อะไรวะ เป็นห้องที่ไม่น่าเข้าที่สุดเลยเนี่ย เสือกเข้าได้อีก โอ้ เอ้ย กูไปเยี่ยว ขอเยี่ยวแป๊บ นี่เป็นห้องน้ำรวมเลยเหรอเมื่อกี้ ไม่โถขี้เป็นงี้เนี่ย เออ จะเยี่ยว จะเข้าห้องน้ำ ทำไม ไม่เข้าประตูขวางทาง เฮ้ย เสียงแม่งดังมาตอนเปิดประตู แล้วห้องนี้ใครอยู่วะเนี่ย หรือว่ามันทำแบบเด็กมัธยม โรงเรียนผมอะ เข้าห้องน้ำล็อกแล้วก็ปีนออกมา คงไม่มีใครพิเรนหรอกมั้ง หรือว่าจะเป็นไอโรเบิร์ต โอ้ย โอ้ โรเบิร์ต โรเบิร์ตแกเล่นพิเรนกับเรา อ๋อ เปิดไฟได้ด้วย เปิดไว้ คอมใคร ใช้ไม่ได้ด้วย ไม่ต้องหาแล้วไอ้ โกงไอ้เก๊อะไร แหม หาไม่เคยเจอเลยที เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แมว ทำไม มันเกี่ยวอะไรกับเกมหรือเปล่าเนี่ยแมว อ๋อ มันบอกให้กลับไปนี่หว่า นิ้วล็อกเหรอวะ โอ้ย นิ้วล็อกครับ นิ้วล็อก นิ้วมันจับท่ากระแดะเหลือเกิน นิ้วก้อยโผล่ What's this? What's this? I see you ฉันเห็นคุณ แล้วมึงเป็นใครอะมึงเห็นกู ไอ้โรเบิร์ตนี่มึงพิเรนแล้วเนี่ยฮะ ฮะ โรเบิร์ตพิเรนแล้ว โรเบิร์ตมึงมาพิมพ์อะไรเนี่ย โปรแกรมอะไรเนี่ย Open Office โปรแกรมอะไรวะ เหมือน PowerPoint เลย อันนี้เราไปไหนเนี่ย เฮ้ย อยู่ดีควักปากกามากด ดูนิ้วโป้งก็ <laughs> ดูนิ้วโป้ง น่ารักอะ ห้องนี้เข้ามาแล้วเนอะ นิ้วโป้ง ไม่กดปากกากัน เออ กินน้ำ เฮ้ยใครเปิดประตูวะ เฮ้ยคลิปนี้ผมอัดแค่สิบห้านาทีพอ Facebook มันลงไม่ได้ละ อันนี้กินกาแฟได้ปะ เออ เดินติดแล้ววะ กระจกนี่วะ ใครโรเบิร์ตเล่นห้องน้ำเหรอ ฮะว่าปากกาแทงตายเลย ว่าผมว่าห้องน้ำห้องนั้นต้องเปิดแน่เลย แม่นมีสัตว์กูว่าละ ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย อ้าวโถขี้ มีกุญแจ กุญแจตาอะไรเนี่ย โอ้กุญแจอะไรเนี่ย There's something ตกใจเสียงฟ้าผ่า ตอนนี้เริ่ม อุ้ยเชี่ย ม่าน โรเบิร์ตมึงเล่นอะไรวะฮะ มึงอยู่ไหนเนี่ยโรเบิร์ต เอ้ย เริ่มหลอนละ ผมว่าสิบนาทีพอมั้ง เนี่ยสิบนาทีเนี่ย ไม่ไม่มีผีมาตุยหลังอะ กุญแจห้องโรเบิร์ต เอ้ย เสียงอะไรวะ นี่ไง use Robert key Robert key ปิดประตูก่อนระแวง อะไร Devil in อะไร มึงให้กูอ่านก่อนแป๊บนึง I have a heard that เป็นผู้หญิงแน่เลยผีเนี่ยเห็นไหม เขาบอกมีผีอยู่ในนี้เหรอ มีผีอยู่ในที่แห่งนี้ เจนว่าเจนสัมผัสได้นะฮะ เอ้ยแล้วมันนั่งไงวะ กดชิปแน่เลย เดี๋ยวเดี๋ยว ปนของ เอ้ย โอ้ย โทรศัพท์อะโทรศัพท์ห้องเราเนี่ย เฮ้ยใครโทรมา เดี๋ยวเราต้องนั่งก่อนดีกว่าลินดาสุดที่รักแน่เลย มาหงมาให้ ไอ ซี ยู โอ้ไม่รู้เรื่อง โรเบิร์ตสรุปเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ย หรือว่ามันเป็นตุ๊ด ฮะผมพูดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยนี่ที่พูดนี่มันกลบเกลื่อนความกลัวไปนะครับตอนนี้กลัว กลัวสุดๆรู้สึกเริ่มหลอนแล้ว อะไรเนี่ย มึงไม่มึงไม่มีเลขอย่าคิดเลยใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่เนี่ย เอาเก๊ล็อก เอากุญแจที่ไหนแล้วคนนี้ ใครก็ได้ช่วยบอกทีครับ เดี๋ยวเกสองเปิดได้ปะ ไม่เห็นมีอะไรเลย มันยุแย่ปลั๊กไฟตายแม่ง ปลั๊กไฟแม่งเยอะเลยนั่น โดยใช้ที่บ้านทั้งนั้นเฮ้ย โอ้ เออเอ้ยเจอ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 โอ้ยขนลุกเลย มึงอย่าเต้นแรง ไปไหนดี เสียงอะไรวะ อ๋อ อ๋ออ๋อ เอ้ยลูกโป่งมายังไงอะโอ้โหขนลุกเลยครับ เออเพื่อนผมบอกว่าลูกโป่งมีผี อ้าวเกมนี้มันเกมผีมันต้องไปหาผี บอลลูน ไหนอะ ไม่เห็นมีอะไรเลย โกหกเหรอ เฮ้ยจิ๊กโอ้ย พอพอเลยมึงมึงพอ อีกยี่สิบวิ รีบวิ่งกลับไปเซฟเลยมึงไปแล้วเว้ยไปแล้ววะ มึงวิ่งเป็นนะเปล่า วิ่งดิวิ่งเอ้ยกดชิปวิ่ง ไม่ไม่วิ่งว่าวิ่งได้แค่นั้นเหรอ โอ้ยอื้อหือหน้าจอซ่า ไม่อยู่แล้วพอพอครับเกมนี้พอพอ พอจบกันที M E I E อะไรวะกูจำไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว M E E C H E อะไรวะน่ะ L O N เฮลดิ มันเปิดประตูหาเหรอ Save S A V E นี่ว่ะ แย่เรียบร้อย บ๊ายบาย สวัสดี เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ วันนี้ก็สวัสดีครับ ผีไปแล้วด้วย